คือผมไม่เคยมีประสบการณ์หรือว่าไม่เคยแข่งการร้องเพลงที่จริงจังแบบนี้มาก่อนเลยครับตอนรู้ที่แรกก็รู้สึกตื่นเต้นครับและก็รู้สึกว่ามันท้าทายกับตัวเรา แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้มาเจอกับผู้แข่งขันคนไหนศิลปินคนไหนครับตรงนี้เป็นอะไรที่แบบว่าผมลุ้นมาตลอดเลยว่าผมเนี่ยจะต้องมาแข่งกับใครและก็จะต้องร้องเพลงอะไรครับ
เธอบอกว่ารักนั้นกินไม่ได้เธอไม่เข้าใจยามรักไม่กินก็อิ่ม
หมูพงเทพคือมันไกลตัวผมมากครับเพราะผมที่รู้จักก็เป็นลูกทุ่งสตริงครับแต่เพื่อชีวิตนี่คือแบบแทบไม่ได้ฟังเลยครับก็เลยแบบว่าอ่ะยังไงเราก็ต้องรู้จักเราก็ต้องฟังเราก็ต้องทำกันบ้าน
เพ้อรำพันรำพันว่าฉันรักเธอเพ้อรำพันตรงนี้ตรงนั้นหนักหนาเพ้อรำพันไปต่างๆนานา นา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 อยู่นานสองนาน
สำหรับเวอร์ชั่นที่ผมเอามา cover นะครับก็ใส่การเป็นตัวเองเต็มที่เลยเริ่มจากทางดนตรีนะครับก็จะมีเสียงระนาดเสียงดนตรีไทยเข้ามา ผสมด้วยนะครับแล้วก็มีความสนุกมีความแบบโจ๊ะโจ๊ะฟังแล้วไม่โยกไม่ได้ทุกคนจะต้องโยกแน่นอนครับแล้วก็มีลูกเล่นที่แบบใส่ลูกเอื้อนเข้าไปใส่ความเป็นลิเกเข้าไปนี่แหละครับความเป็นลิเกนะครับก็คือตัวผมศรราม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
เออ นึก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  โอ้
เพิ่มจังหวะ ที่มันมีความเป็นลาติน ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันมีความน่ารักแล้วเราได้อนุรักษ์วัฒนธรรมของไทยไว้ด้วยฮะจริงๆลิเกเนี่ยมันสามารถใส่ผสมผสาน กับ ทุกๆสไตล์เพลงได้เลยนะ จริงๆผมยังอยากทำลิเกให้มันเป็นแดนซ์เลยด้วยซ้ำถ้ามีโอกาสนะ
ชอบชอบตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปบิดหนีจากตัวเราเพราะว่าเราสามารถใส่ความเป็นตัวเราลงไปได้เต็มที่เลยและ ไอ้สนุกต่างๆมันทำให้เราแบบไม่ต้องเครียดเราไม่ต้องใส่ inner ดราม่าหรือว่าให้คนอินกับเนื้อเพลงมากมายครับคือเน้นสนุกอย่างเดียวเลยครับ
เพ้อรำพันรำพันว่าฉันรักเธอเพ้อรำพันตรงนี้ตรงนั้นนักหนาเพ้อรำพันไปต่างๆนานา นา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 อยู่นานสองนาน
เราคิดไว้แล้วว่าทำเต็มที่ครับทำให้ดีที่สุดให้ทุกคนในสตูให้แฟนคลับ เพื่อนผู้ชมที่ได้ฟังเพลงนี้รู้สึกสนุกและต้องเปิดฟังบ่อยๆและต้องฟังและต้องแบบคิดถึงศรราม
สองนาน
คือพอได้รู้ครับว่าจะได้ร้องเพลงของน้าหมูพงเทพครับผมผมมาเลยครับ เพราะว่าผมชอบเพลงของน้าหมูมากผมจำได้ว่ามีช่วงหนึ่งก่อนที่ผมจะแบบก่อนจะบวชอย่างเงี้ยก็จะแบบว่างๆไม่มีอะไรทำนะครับไปเป็นเด็กวัดอย่างเงี้ย แล้วก็มีคนให้หนังสือน้าหมูมาเล่มหนึ่งแล้วผมก็นั่งอ่านนอนอ่านไปแล้วแบบโอ้ชอบ อาจจะร้องตามได้ไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เพลงในดวงใจเพลงที่เอามาร้องแหละเด็กหญิงปรางที่ชอบ
ขยะในถังที่ตั้งริมทาง เด็กหญิงปรางกำลังคุยเคีย
จากเวอร์ชั่นของพี่หมูพงเทพนะครับก็จะเป็น สไตล์เพื่อชีวิตค่อนข้างจะชัดเจนหน่อยเราได้ทำการปรับเปลี่ยนให้มีความเป็นพ็อปให้ให้เหมาะกับน้องซึ่งเป็นวัยรุ่นในยุคนี้
ขยะในถัง ตั้งอยู่ในใจ ที่ใส สะอาด
สำหรับเพลงเวอร์ชันนี้ที่ผม cover นะครับถ้าพูดถึงความแตกต่างเนี่ยผมว่ามันแตกต่างอยู่แล้วอย่างแรกเลยคือเนื้อเสียงผมไม่ได้มีเนื้อเสียงแบบน้าหมูแน่ๆแล้ววิธีการร้องก็ต่างออกไปแน่ๆครับถ่ายทอดหรือสื่อสารออกมาในสไตล์ของของตัวเองในแบบที่ในแบบที่เราเคยฟังมาในแบบที่เราเข้าใจครับ
เปลี่ยนทางคอร์ดเพื่อจะให้ improvise ที่มัน รู้สึกมีความ dark ขึ้น คือฟังแล้วมันหม่นๆขึ้นอย่างเงี้ยครับ ซึ่งน้องคชาก็ถ่ายทอดออกมา ค่อนข้างจะเศร้านะผมว่าก็ได้อารมณ์ดีฮะ
ก็ยังไม่รู้จะได้อะไร เปลือกลำไยหรือซองบุหรี่ อยากจะได้หุ่นยนต์ดีๆหนูอยากจะมีน้องตุ๊กตา
คือจุดมุ่งหมายของผมแล้วครับในการมารายการกิ๊กดูแพ้ชนะไม่เป็นไรผมไม่ได้มองเลย อยากมา ร้องเพลงของศิลปินที่เราชื่นชอบ ให้ศิลปินคนนั้นฟัง
โอ้ เด็กหญิงปรา โอ้ กับสองมือที่คุยคี